นี้เราอาจจะรู้สึกเหมือนโยบว่าไม่มีใครช่วยเราได้แล้วเราหมดหนทางหมดทางออกแต่จงรู้ความจริงนี้ว่ามีมีความช่วยเหลือหนึ่งเตรียมไว้สำหรับเราเพียงแค่เรายังไม่เห็นและความช่วยเหลือนั้นจะถึงเราในเวลาที่เหมาะสมนั้นพี่น้องครับ วันนี้เราควรจะทำอย่างไรกับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นกับเราในวันนี้ เราควรจะชื่นชมยินดีในพระเจ้า ทุกเวลารวมทั้งเวลานี้ด้วย ผมไม่ทราบว่าวันนี้คุณกำลังเจอเหตุการณ์ใดสถานการณ์ใดแต่ผมทราบแน่ๆว่าวันนี้พระเจ้าปรารถนาให้คุณชื่นชมยินดีในเหตุการณ์นี้จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลาทุกเวลารวมทั้งเวลานี้ด้วย แต่เวลานี้มองไปทางไหน ไม่เห็นปลาสักตัวไม่เห็นเนื้อเลย อย่าไปมองปลาแต่มองพระองค์ผู้ทรงสัญญา วันนี้มองไปทางไหนเหตุการณ์มันก็มีแต่แย่มีแต่ลำบากมีแต่ทางตันอย่าไปมองเหตุการณ์อย่าไปมองทางมองคำสัญญาของพระเจ้าแล้ว รับเอาด้วยความเชื่อชื่นชมยินดีชื่นชมยินดีจิตใจของข้าเอ๋ยจงชื่นชมยินดีเถิด
ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่ยังไม่เห็นนั้นว่ามีจริง ถ้ามั่นใจในสิ่งที่ยังไม่เห็นไอ้สิ่งยังไม่เห็นจะมาสู่ในปัจจุบัน ความเชื่อคือการดึงอนาคตมาสู่ปัจจุบัน เมื่อเหตุการณ์สิ่งนี้เกิดขึ้นในอนาคตเราจะดีใจ สมมุติว่าลูกเรา มีปัญหาติดยาเสพติด แล้วเราก็อยากให้ลูกเลิกยา เราก็อธิษฐาน แล้วต่อมาสักวันหนึ่งลูกเลิกยาเสพติดกลับมาอยู่ในทางของพระเจ้า เราคงดีใจมาก นั่นคืออนาคต นี่คือปัจจุบัน แต่ว่าความเชื่อจะย้ายอนาคตมาสู่ปัจจุบัน อันนี้คือความเชื่อจริง แปลว่าอะไร แปลว่า ข้าแต่พระเจ้าขอให้ลูกข้าพเจ้าเลิกยาเสพติดด้วยเถิดในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน แล้วลงมือใช้ความเชื่อ ใช้ยังไง ดีใจไว้ก่อนล่วงหน้า ดีใจไว้ก่อน ลูกมันยังติดยาอยู่เลย แต่ว่าดีใจแล้ว ลูกยังไม่เลิกยา แต่ดีใจราวกับว่าลูกเลิกยาแล้ว นี่คือความเชื่อแท้ แล้วสิ่งนี้จะเกิดขึ้น
วันนี้คุณอาจจะอยู่ในฐานะที่ยากจนหรือขัดสนหรือไม่ถึงกับยากจนแต่มันก็ไม่รวยเหมือนกับคนอื่น พระเจ้ามีแผนการบางอย่างเตรียมไว้สำหรับชีวิตของคุณ และพระเจ้ามีพระพรเตรียมไว้ท่ามกลางสถานการณ์นี้เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบากผู้หญิงม่ายคนนี้วันนั้นเธออับจนหนทางหมดหนทางหมดหนทางเธอหารู้ไหมพระเจ้ากำลังเตรียมพระพรยิ่งใหญ่เอาไว้สำหรับชีวิตของเธอแบบที่ไม่เคยมีคนใดในพระคัมภีร์พบเหตุการณ์นี้มาก่อนเลย พระเจ้าสามารถยกคนที่ต่ำต้อยคนหนึ่งขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้ ตราบที่พระองค์ต้องการ และพระองค์จะยกเมื่อ มันเป็นประโยชน์ฝ่ายวิญญาณสำหรับเขามากที่สุด ถ้าผู้หญิงม่ายคนนี้ปรากฏว่า พอสามีที่รักพระเจ้าจากไปในสุดวันหนึ่งเธอก็เดินเดินอยู่โอ้เจอทองคำ <laughs> ก้อนหนึ่งตกอยู่หน้าบ้านเธอก็เอาไปขายแล้วก็ร่ำรวยแล้วก็คงจะไม่มีปัญหานี้ นี่พระเจ้าสามารถยกเธอให้ร่ำรวยพ้นจากหนี้สินเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่าจะไม่เกิดการถวายเกียรติแด่พระเจ้าจะไม่เกิดประโยชน์ฝ่ายวิญญาณสำหรับเธอแล้วก็สำหรับเรา ชาวน้ำพุแห่งชีวิตด้วย พระเจ้าจะยกชูเมื่อไหร่ก็ได้แต่พระองค์จะยกเมื่อพระองค์เห็นว่าวินาทีนี้แหละวันนี้แหละเหมาะสมแล้วหากยกชูขึ้นจะเป็นประโยชน์ฝ่ายวิญญาณและเป็นพระพรสำหรับชีวิตของเราและสำหรับคนอื่นๆมากที่สุด วันนี้ก็เช่นเดียวกันสถานะของเราอาจจะต่ำต้อยเลี่ยดิน <laughs> เมื่อไหร่พระเจ้าจะยกสักทีใจเย็นๆเวลาของพระเจ้ากับเวลาของเราไม่เหมือนกันเราคิดว่าต้องวันนี้พงจะไม่ได้วันนี้แย่แน่ไม่เป็นไรพงบอกไม่ยังยังไม่แย่เดี๋ยวเดือนหน้ากำลังดียกขึ้นมานั่นแหละเหมาะสมที่สุดหากวันนี้คุณกำลังยากจนจงจำไว้ว่า พระเยซูเคยยากจนยิ่งกว่าคุณ พระเยซูบอกว่าสุนัขยังมีโพรง นกมันบินไปบินมามันยังมีรังแต่พระเยซู ไม่มีที่จะวางศีรษะ ต้องนอนกลางดินกินกลางทรายแต่ละวันที่ตลอดการรับใช้เนี่ยไม่มีบ้านของตัวเองนะต้องไปพักบ้านชาวบ้านหรือบางทีก็ไปนอนในสวนนอนอะไรเงี้ยไม่มีวันนี้คุณคิดว่าจนจนมากใช่ไหมพระเยซูจนยิ่งกว่าคุณ
สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณวันนี้เกิดขึ้นเพื่อพระราชกิจของพระเจ้าจะปรากฏในชีวิตของคุณเพื่อให้แผนการของพระเจ้าในชีวิตของคุณสำเร็จพระเจ้าบอกว่าเรารู้แผนงานที่มีไว้สำหรับเจ้าเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพเป็นแผนงานเพื่อให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้า
พระเจ้าสัญญาว่าจะช่วยคุณอย่างแน่นอนแต่คุณต้องรู้ความจริงข้อนี้พระเจ้าไม่ได้สัญญาว่าจะช่วยคุณในเวลาของคุณ ใช่ไหม พระเจ้าจะช่วยคุณในเวลาของพระองค์ คือช่วยไม่ช่วยเนี่ยพระองค์รักษาสัญญาแน่แต่มาเวลาไหนเนี่ยพระองค์จะข้าไม่ได้ต้องวันนี้เท่านั้นต้องวันนี้ไม่เป็นไรลูก <laughs> เดือนหน้าก็ยังทัน <laughs> เดือนหน้าจะถวายเกียรติแด่พระเจ้ามากกว่านี้นะดังนั้นพระเจ้ามีเวลา เราก็แค่เชื่อมั่นในคำสัญญาของพระเจ้าแล้วปล่อยให้การเลือกเวลาที่เหมาะสมแห่งการช่วยกู้นั้นเป็นของพระองค์พระเจ้าช่วยกู้เราแน่แต่พระองค์จะทรงช่วยกู้เราในเวลาของพระองค์ วันเวลาของเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าแปลว่าพระเจ้ามีแผนสำหรับเราและไม่ใช่แค่แผนเท่านั้นพระองค์เตรียมเหตุการณ์สถานการณ์และ บุคคลต่างๆเพื่อให้แผนการนั้นสำเร็จด้วย พระเจ้าไม่มีวันผิดพลาด ดังนั้นเมื่อวันเวลาของเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า ลำดับของเหตุการณ์ต่างๆสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรานั้น จะไม่มีสิ่งใดผิดพลาดเลย คือที่เราต้องเจอคนนี้ก่อนที่จะไปเจอคนนั้นที่เราต้องมา ทำแบบนี้ก่อนที่จะไปทำแบบนั้นทุกอย่างเนี่ย ไม่ผิดพลาดเราอาจจะคิดไปเองถ้าเจอคนนี้ก่อนคนนั้นก็ดีเนาะเราจะได้เป็นแฟนคนนั้นเลยแต่ว่าพระองค์สลับมันต้องมาเจอไอ้หมอนี่มาแต่งงานไอ้หมอนี่เนี่ยนะอะไรต่างๆเนี่ยไม่ไม่ผิดเลยไม่ผิดเป็นลำดับที่ถูกต้องเพราะว่าเวลาของคุณอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า คริสเตียนครับ ให้เราเชื่อว่า พระหัตถ์ของพระเจ้า ทำสิ่งต่างๆ ต่อชีวิตของเรานั้น จะเกิดผลออกมาอย่างดีที่สุด ให้เรากล้าเชื่อว่าใช่วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยฉันขอเชื่อมันจะเกิดผลเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอย่างแน่นอน ลูกของพระเจ้าเอ๋ย เชิญมานั่งลงต่อพระบาทของพระบิดา แล้วคอยดูว่า พระองค์จะทรงทำอะไรเพื่อให้เกิดผลดีแก่คุณเจ้ามีเวลาของพระองค์พระองค์ไม่เคยสายพระองค์มาอย่างแน่นอนแต่เวลาพระเจ้ามักจะคนละเวลากับเราไม่ตรงใจเรา บางคนข้าแต่พระเจ้าขอแฟนสวยๆหล่อๆอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมาได้เถิด ขอมาสามวันแล้วทำไมยังไม่เจอเลยพระเจ้ามีเวลาที่ดีเหมาะที่สุดสำหรับชีวิตของเรา ดังนั้น การรอคอยพระเจ้าอย่างวางใจคือรอคอยเวลาของพระเจ้าเชื่อใจว่าเวลาของพระเจ้าดีที่สุด ดีที่สุด มาเร็วกว่านั้นก็ไม่ดีมาช้าเกินไปก็ไม่เหมาะแต่เป็นเวลาที่ดีที่สุดที่พระเจ้าประทานให้เสมอเลย ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย ไม่ต้องผมอธิบายตัวท่านเองก็รู้ ใช่ไหมลองมองย้อนกลับไปสิเออพอดีเลยคือถ้าเงินก้อนนั้นเนี่ยมันมาก่อนนะหมดไปนานแล้วแต่ถ้ามาหลังมันจ่ายไม่ทันแน่ๆเลยพระองค์มาให้พอดีเป๊ะที่มีแฟนหรือมีแฟนสักระยะหนึ่งเราจะพบว่ามีการให้เวลาแบบไม่มีคุณภาพด้วยมันอยู่ด้วยกันมันเล่นแต่โทรศัพท์อย่างเดียวมันไม่คุยกับฉันเลยอะไรเงี้ยอันนี้เป็นเวลาไม่มีคุณภาพเป็นเวลาเวลาคุณภาพคือว่าการการคิดว่าการอยู่กับเขาการใกล้ชิดเขานั้นสำคัญจนฉันละทิ้งทุกสิ่งเพื่อที่จะมาใช้เวลากับเขาสำหรับบางคนเนี่ยไอ้แบบนี้เนี่ยมีค่ามากนะครับทีนี้เราต้องไปดูแฟนเราว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่าถ้าเป็นแบบนี้เราไม่มีเนี่ยต้องปรับปรุงตัวด่วนนะไม่งั้นเดี๋ยวเสียโอกาสแสดงความรักหรือบางคนแบบว่าเล่นเกมด้วยกันหรือทำอาหารด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกันสำหรับเขามีความหมายมากนะครับแล้วก็เราก็ดูว่าเออของเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่าดังนั้นหากเราอยากจะสนิทกับเพื่อนคนไหนมากขึ้นหรือว่าอยากจะสำแดงความรักจะจีบสาวหรือจีบหนุ่มก็แล้วแต่เนี่ยสำหรับบางคนที่ภาษารักเขาเป็นแบบนี้เนี่ยแล้วการใช้เวลาด้วยกันกับเขามากขึ้นอีกสักหน่อยหนึ่งก็จะเป็นประโยชน์มากแต่หากเราเป็นคนที่ชอบอยู่ลำพังคนเดียวอะไรเงี้ยอาจจะต้องปรับปรุงตัวเพิ่มเสน่ห์แบบนี้เข้าไป เวลาไม่สบายเราผู้มีความเชื่อจำเป็นต้องไปหาหมอหรือไม่เวลาเราไม่สบายหรือคนที่เรารักไม่สบายพระเจ้าจะเป็นผู้เยียวยารักษาให้กับเราแต่วิธีการรักษาซึ่งมาจากพระเจ้าเนี่ยเราไม่สามารถจำกัดพระองค์ได้ว่าพระองค์ต้องรักษาฉันแบบนี้เท่านั้นการทำแบบนั้นเรียกว่าการทดลองพระเจ้าสิ่งที่เราควรจะทำก็คือว่าเราก็อธิษฐานกับพระเจ้าพึ่งพระเจ้าอย่างสุดกำลังแล้วก็โอ้โหตอนนี้ดึกมากแล้วรถที่จะไปหาหมอก็ไม่มีเราอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าแล้วก็หากพรุ่งนี้มันยังไม่ดีขึ้นหรือมันอะไรก็แล้วแต่เราก็ไปหาหมอตามปกติแล้วขณะเดียวกันเราก็อธิษฐานให้พระเจ้าประทานสติปัญญาให้กับคุณหมอจะสามารถวินิจฉัยและแก้ปัญจ่ายยาได้อย่างถูกต้องใช่ไหมแล้วก็เราก็ยังคงอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าต่อไปและหากมาถึงกรณีที่คุณหมอไม่สามารถทำให้เราดีขึ้นได้หรือคุณหมอบอกว่าโอ้ไม่ไหวละมันคงต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไปอะไรหรือว่ามันคงต้องแย่ลงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเมื่อสุดกำลังของคุณหมอโอ้หากเราหันมาพึ่งพาพระเจ้าเท่านั้นเนี่ยก็ไม่ถือว่าเป็นการทดลองพระเจ้าเพราะว่าเราใช้วิธีอื่นๆที่ปกติควรทำแล้วเนี่ยก็ทำอย่างเต็มที่แล้วแต่มันก็ไม่ได้ผลดังนั้นเราก็เหลือวิธีเดียวไม่พึ่งทุกคนละพึ่งแต่พระเจ้าเท่านั้นแต่กลับกันคือว่าเราก็บอกว่าเราจะพึ่งแต่พระเจ้าเท่านั้นถ้าพระเจ้าดลใจท่านให้ทำอย่างนั้นก็สามารถทำได้แต่การใช้ทุกกรณีทำแบบนั้นอาจจะไม่ถูกเพราะว่าเหมือนการบังคับพระเจ้าว่าพระองค์ต้องรักษาฉันด้วยวิธีนี้วิธีเดียวเท่านั้นจริงๆพระเจ้าสามารถรักษาเราได้หนึ่งร้อยแปดวิธีนะครับรวมทั้งวิธีที่ไปหาหมอด้วยดังนั้นการไปหาหมอหรือการทำกิจกรรมปกติที่ควรจะทำเพื่อแก้ไขปัญหาหรือเยียวยารักษาโรคนั้นจึงไม่ถือว่าเป็นการขาดความเชื่อแต่เราทำด้วยความเชื่อแล้วก็ไว้วางใจในพระเจ้าแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าในทุกขั้นตอนอันนั้นเป็นวิธีที่ดีและก็ปลอดภัยที่สุดครับเวลาเราอธิษฐานทุกครั้งเราต้องจบด้วยในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนหรือเปล่าคำตอบคือการอธิษฐานคือการสนทนากับพระเจ้าเป็นการพูดคุยกับพระเจ้าดังนั้นเราพูดคุยกับพระเจ้าบางทีเราก็คุยขึ้นไปเลยเหมือนกับคุยกับพ่อเนาะเวลาคุยกับพ่อเราก็ไม่ได้บอกว่าพ่อขาขอให้คุณพ่อคุณพ่อครับคุณพ่อขาอันเนี้ยหนูกำลังคุยกับพ่อนะคะอันเนี้ยอาจจะบอกก็ได้หรือไม่บอกก็ได้บางทีก็บอกโอ้ยพ่อวันนี้เครียดจังเลยโอ้พ่อวันนี้อยากจะให้พ่อช่วยทำอย่างนั้นให้หน่อยอันนี้ก็เป็นการพูดคุยกับพ่อการอธิษฐานก็เป็นทำนองเดียวกันแต่ขณะเดียวกันทำไมถึงนิยมให้จบคำอธิษฐานโดยการอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเพื่อเป็นการตอกย้ำในจิตใจความคิดของเราแล้วก็ความเชื่อของเราว่าไอ้สิ่งที่เราพูดคุยทั้งหมดเนี่ยเราขอต่อพระบิดาแล้วก็เราขอในพระนามของพระเยซูเนื่องจากพระเยซูสัญญาว่าสิ่งใดที่ท่านขอในนามของเราพระองค์จะทรงกระทำให้ดังนั้นเราก็เลยโอ้พระองค์เจ้าข้าผมระลึกถึงสัญญาที่พระองค์ทรงสัญญาไว้นะครับพระองค์สัญญาว่าสิ่งใดก็ตามที่ขอในนามของพระองค์พระองค์ก็จะทำสิ่งนั้นดังนั้นผมขอสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยอธิษฐานสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยในพระนามของพระเยซูนะครับแล้วก็ในอีกความหมายหนึ่งของเมื่อเราอธิษฐานในพระนามของพระเยซูก็คือว่าโดยปกติแล้วมนุษย์ผู้เป็นคนบาปอย่างเราไม่สามารถพูดคุยสนทนากับพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ได้แต่โดยทางพระเยซูคริสต์ผู้เป็นคนกลางเนี่ยเราสามารถพูดคุยกับพระเจ้าพระบิดาได้เพราะว่าโดยทางพระเยซูคริสต์เรากลายเป็นผู้ชอบธรรมดังนั้นผู้ชอบธรรมคำอธิษฐานพระองค์ทรงฟังดังนั้นก็เป็นการตอกย้ำว่าการที่เราอธิษฐานกับพระเจ้าได้เนี่ยเป็นเพราะว่า โดยทางพระเยซูเราก็เลยเป็นผู้ชอบธรรมและพระองค์จะทรงฟังคำอธิษฐานของเราโดยสรุปก็คือว่าเมื่อจบคำอธิษฐานนิยมอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนี้ไม่ใช่เป็นคำศักดิ์สิทธิ์แต่ประการใดเป็นการตอกย้ำความเชื่อแล้วก็ความเข้าใจของเราว่าใช่สิ่งที่เราขอเนี่ยเราระลึกถึงสัญญาของพระองค์ว่าพระองค์สัญญาและขอในนามพระองค์จะได้รับอย่างแน่นอนและเราระลึกถึงว่าใช่เราเนี่ยไม่คู่ควรไม่สามารถพูดคุยกับพระเจ้าได้แต่โดยทางพระเยซูคริสต์เราจึงมีสิทธินั้นก็เลยสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าแต่สมมุติถ้าเราไม่ลงท้ายในนามพระเยซูเราก็กำลังคุยกับพระเจ้าโดยสิทธิ์ของพระเยซูอยู่ดีนั่นเองดังนั้นก็เป็นเหมือนกับการที่คำสัญญาที่พระเยซูพูดก็เป็นจริงคือว่าท่านอธิษฐานในนามของเราก็คือพูดกับพระเจ้านั่นเองนะครับดังนั้นเอาสรุปง่ายๆก็คือว่าไม่ต้องพูดทุกครั้งก็ได้แต่พูดไว้ก็ดีเป็นประโยชน์สำหรับเราเองสำหรับพระเจ้านี้เหมือนกันไม่ว่าพูดหรือไม่พูดครับ
หมดเวลากลัวหรือเครียดกับปัญหาที่ระดมเข้ามา หมดเวลาเครียดกับหนี้เมื่อไหร่จะจ่ายหมดสักที ได้เวลาแล้วที่จะ รับเอาด้วยความเชื่อว่าพระเจ้าประทานทางออกให้กับฉันและฉันจะมีทางออกอย่างแน่นอนและจะออกไปอย่างสง่างามไม่ใช่คลานออกไปแต่จะเดินออกไปอย่างสง่างาม พี่น้องครับ ได้เวลาแล้วที่เราจะ ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเอาละวันนี้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดวันนี้ฉันจะมอบชีวิตของฉันมอบวันเวลาของฉันทั้งสิ้นไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้า เป็นไรเป็นกันฉันฝากไว้กับพระเจ้ายกไว้กับพระเจ้า แล้วจากนั้น ให้ ใช้ชีวิตอย่างมีเสรีภาพ พ้นจากความกลัวความวิตกกังวลความกลัวความวิตกกังวลจากนี้ไปแกมาอีกกี่ครั้งฉันก็จะยกแกให้กับพระเจ้าให้หมดเลยส่วนฉันจะดำเนินชีวิต อย่างมีเสรีภาพพ้นจากความกลัวและความวิตกกังวลฉันจะใช้ชีวิตของฉันในปัจจุบันนี้ ให้พระเจ้าได้รับเกียรติในคำพูดในการกระทำและในความคิดของฉัน ส่วนอนาคตของฉันหรือ จะเกิดอะไรขึ้นจะเป็นยังไงอย่างนั้นหรือ ฉันมอบไว้กับพระเจ้าให้เป็นหน้าที่ของพระองค์เพราะว่า ฉันรู้ว่า อนาคตของฉันอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าผู้ทรงรักฉันอย่างที่สุด